สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยก็มีมีดนะคะ สวยๆนะคะ คือมีดโบวี่นะคะทำจากเหล็กคอชั่นบาร์นะคะ ทั้งหมด สิบ เล่มนะคะ มาจัดโปรให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ วันนี้นะคะเหล็กคอชั่นบาร์จะเป็นเหล็กที่ทนทานเนาะแข็งแรงแล้วก็คมกริบมากเลยนะคะ มาทำเป็นทรงโบวี่นะคะ ทรงโบวี่ก็จะมีส่วนคล้ายตรงกุครีหรือกุขานิดนึงนะคะ มันจะมีทรงปลายแหลมเห็นไหมคะ สวยนะคะลูกค้า สวยมากเลยค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ความยาวของเขาอยู่ที่ สิบ นิ้วหนึ่งหุน กว้าง หนึ่ง นิ้วหกหุน สันหนาหกสันหนาห้ามิลค่ะลูกค้า ขอโทษนะคะ สันหนาห้ามิล หนักอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ กรัมนะคะ สวยมากเลยค่ะลูกค้า ที่ปลายของเขาจะงอนอย่างนี้ค่ะ ปลายมีดจะงอนโค้งสวยมากเลยเห็นไหมคะ ว่าอยากให้เห็นมากเลยมันอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ ด้ามจับนะคะ ด้ามจับตรงนี้หกนิ้วครึ่งนะคะ ดูความงอนของมีดนะคะ เล่มที่หนึ่งคือสวยจริงๆค่ะ น้ำหนักก็คือพอดีพอดีเลยนะคะ พกเข้าสวนทำไร่ได้เลยนะคะ จะได้ไม่หนักเกินไปเนาะ เข้าป่าได้นะคะ ทำสวนทำไร่คือพกติดตัวได้เลยนะคะ น้ำหนักพอดีเลยไม่ไม่หนักจนเกินไปนะคะ เล่มที่สองนะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบ นิ้วสองหุนนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วเจ็ดหุนนะคะ สันหนาห้ามิล หนักสี่ร้อยหกสิบกรัม เล่มที่สองก็สวยมาก ดูความงอนของมีดนะคะ งอนอย่างนี้เลยค่ะ ลูกค้า สวยมาก เล่มที่สองก็สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆนะคะ เล่มที่สองนะคะ โบวี่เนาะ ทำจากเหล็กคอชั่นบาร์นะคะ ราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีปอกให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ต่อไปนะคะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวของเขาอยู่ที่ สิบ นิ้วเจ็ดหุนนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วเจ็ดหุน สันหนาห้ามิลนะคะ หนักสี่ร้อยหกสิบกรัมนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดูความงอนของมีด เขาจะงอนเยอะนะคะ งอนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ปลายแหลมมาก สวยมากเลย สวยทุกเล่มเลย คืออ้อยจับอ้อยก็ชอบมากเลยค่ะ ก็คือน้ำหนักเขาดีมากเลย ไม่หนักจนเกินไปนะคะ เล่มที่สี่ใบยาวอยู่ที่ สิบ นิ้วเจ็ดหุน กว้างหนึ่งนิ้วเจ็ดหุนนะคะ สันหนาห้ามิล หนักสามร้อยหกสิบกรัมนะคะ เล่มนี้เบาขึ้นมานิดนึง ดูความงอนนะคะ งอนมาก งอนสวยด้วยนะคะ พกเข้าป่าทำสวนทำไร่คือได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่ห้านะคะ ความยาวของเขาอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วเจ็ดหุนนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วเจ็ดหุนเหมือนกันนะคะ สันหนาห้ามิล หนักอยู่ที่ห้าร้อยกรัม เล่มนี้จะหนักนิดนึงนะคะ ความยาว สิบเอ็ด นิ้วเจ็ดหุน กว้างหนึ่งนิ้วเจ็ดหุนเนาะ สันหนาห้ามิลนะคะ หนักห้าร้อยกรัมนะคะ เล่มนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ดูความงอน สวยมากเลยนะคะ ที่แพร่ฝนตกเนาะอ้อยรีวิวข้างในบ้านนะคะ จริงๆของจริงคือจะงอนสวยมากเลยนะคะ ถ้าโดนแสงก็อาจจะมองไม่เห็นชัดเนาะลูกค้าเนาะเล่มที่หกนะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วหนึ่งหุน กว้างหนึ่งนิ้วหกหุนนะคะ สันหนาห้ามิล หนักอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ กรัม น้ำหนักกำลังพอดีเลยกำลังแบบพกพาเลย วันนี้อ้อยแถมปอกให้ด้วยนะคะ ทรงโบวี่สวยจริงๆค่ะ น้ำหนักเบาพกพาได้นะคะ จะไปแคมปิ้งก็ยังได้แบบ ฟันกิ่งไม้เจออะไรก็ฟันได้เลย กิ่งไม้เล็กๆอะไรอย่างนี้ ต้นไม้กิ่งไม้นี่คือได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเล่มที่เจ็ดนะคะ ความยาวของเขาอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วกว้าง สอง นิ้วสันหนา ห้า มิลหนัก สี่ร้อยยี่สิบ กรัม อ้อยอาจจะพูดเสียงดังนิดนึงเนาะเพราะบางทีเบาเดี๋ยวกลัวลูกค้าจะไม่ชัดเจนนะคะ ตรงนี้นะคะ เสียงแม่ค้าจะแหบๆนิดนึงนะคะ อุ้ยงอนสวยมากเล่มนี้สวยจริงๆเล่มที่เจ็ดนะคะ ลูกค้าสวยมาก ของจริงคือสวยมากเลยนะคะ อ้อยรีวิวข้างในบ้านเนาะเพราะว่าข้างนอกฝนตกนะคะ ต่อไปนะคะเล่มที่แปดนะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบ นิ้วห้าหุนนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วเจ็ดหุนนะคะ สันหนาห้ามิลเนาะหนักสี่ร้อยสี่สิบกรัม น้ำหนักคือกำลังพอดีเลยค่ะ ลูกค้าจะไม่หนักจนเกินไปทรงเขาสวยจริงๆ คือ ว่าอยากให้เห็นของจริงมาก เพราะว่าอาจจะสะท้อนแสงเนาะสวยมากเลยค่ะ ลูกค้า สวยจริงๆเลยนะคะโบวี่เป็นทรง ทรงโบวี่น้ำอ้อยเพิ่งทำครั้งแรกเนาะ ทรงโบวี่นะคะทำจากเหล็กคอชั่นบาร์นะคะ เล่มที่เก้าใบยาวสิบเอ็ดนิ้วนะคะ กว้างสองนิ้ว สันหนาห้ามิลเหมือนกันนะคะ หนักสี่ร้อยกรัมนะคะ เล่มนี้นะคะ สวยมาก ลูกค้าดูความงอนของเขานะคะ สวยจริงๆค่ะ สันหนา สันหนากำลังพอดีเลยนะคะ จะไม่ใหญ่จนเกินไป จะไม่เล็กจนเกินไปนะคะห้ามิลเนาะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สิบนะคะ ใบยาวของเขาอยู่ที่สิบนิ้วสี่หุน กว้างหนึ่งนิ้วเจ็ดหุนนะคะ สันหนาห้ามิลหนักห้าร้อยกรัม เล่มนี้หนักที่สุดแล้วค่ะ คือห้าร้อยกรัมนะคะสำหรับใครที่ฟันกิ่งไม้ใหญ่นิดนึงเนาะสำหรับเล่มนี้นะคะ หนักแน่นมากดูสิคะ ดูทรงเขาสวยนะคะ เล่มที่สิบนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจทักน้ำอ้อยมาได้นะคะ พกพาเข้าป่าทำสวนทำไร่หรือจะไปแคมปิ้งได้หมดเลยนะคะหลักของปลายของเขาก็คือแหลมงอนสวยมากเลยค่ะ ลูกค้าดูนะคะ สวยมากนะคะ ราคาวันนี้นะคะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกเล่มนะคะ น้ำอ้อยมีปอกให้ด้วยนะคะวันนี้นะคะน้ำอ้อยต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะคะ ที่กดติดตามช่องของน้ำอ้อยด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ข้างล่างนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ